สวัสดีค่ะ ช่วงนี้กลับมาอยู่กับทาราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะใครที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะคะและอยากจะลงรูปไม่มีรูปที่จะลง IG ต้องบอกว่าวันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆ นั่นก็คือการทำอาหารเช้าสไตล์ฝรั่งนั่นเอง ต้องบอกว่าหน้าตาดีสวยแล้วดีต่อสายสุขภาพเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ชื่อเมนูของเราก็คือ Avocado on toast นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องอยู่กับเชฟสักนิดนึงขอเรียนเชิญเชฟออมจากร้านย้อยหย่อย Recipe นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟค่ะวันนี้เรามีรูปสวยๆอาหารเช้าดีๆลงแล้วใช่ไหมคะ
หรูหราเลยค่ะใช่ชีวิตดีๆ
หรูหราเลย โอเคถ้างั้นถามก่อนเลยว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างคะ
<laughs> ก็ avocado on toast นะคะก็อย่างแรกเลยก็ต้องมีขนมปังนะคะ
ค่ะ อืม
อะโวคาโด
ค่ะ
อันนี้เป็น beetroot hummus ค่ะตัวนี้เป็น cherry tomato ค่ะ
ค่ะ
มี lemon wedges นะคะ
ค่ะ
poached egg
Poached egg ค่ะ
แซลมอนค่ะเป็น smoked salmon
ค่ะ ค่ะ
มีแอลมอนด์มี balsamic glaze
ค่ะ
อันนี้เป็นพริกไทยนะคะ อันนี้เป็น watercress แล้วก็ตัวสีเหลืองก็จะเป็น hollandaise sauce แล้วก็ตัวนั้น feta cheese ค่ะ olive oil แล้วก็ butter ค่ะ
ทีนี้ขั้นตอนวิธีการทำเหรอคะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากแต่งจานก่อนเลยค่ะ เพราะว่า
ได้ค่ะ
พอ grill ขนมปังเสร็จปุ๊บจะได้ลงจานเลย จานเราเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาเปิดเตากัน
ขนมปังใช้เป็นขนมปังอะไรคะ
อันนี้ออมใช้เป็น rye bread ที่มี multigrain ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะขนมปังเนี่ยมันไหม้ง่ายมากเลย
ตอนนี้สีขนมปังก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะเช่ฟ
ใช ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเนี่ยนะคะมาทาตัวเนยกัน
อืม
ออมใช้เป็นเนยจืดค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะทานเค็มก็เราก็มาโรยเกลือเอาทีหลังได้
อืม
ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำอะโวคาโดกันนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ออมจะใช้ อะโวคาโดเอามา smash นะคะ
เหมือนกับการบดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะใส่ olive oil นะคะ นิดนึง แล้วก็
บีบเลมอนหน่อย
ใช่ค่ะ
เพิ่มรสชาตินะคะ
นี่ออมก็จะใส่พริกไทยนะคะ
จริงๆกลิ่นมีผลมากเลยใช่ไหมคะสำหรับพวกแบบสมุนไพรต่างๆเวลาเติมลงไปในอาหาร
ใช่ค่ะ มันจะได้เป็นอีกมิติหนึ่ง มันจะมีความซับซ้อนนะคะ
อืม
นี่เราก็ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอา อะโวคาโด
ก็คือไม่เหมือนการบดละเอียดมากนะคะยังเหลือเป็น่ชิ้นๆเป็น
ใช
texture ให้เราเคี้ยวเจออยู่บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ อย่างออมชอบความมีหลาย
อืม
texture อยู่บนตัวอาหาร
ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปกันบ้าง
จะมาหั่นมะเขือเทศกันนะคะ
เตรียมทำสลัดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็
เราจะเอา watercress นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป
หรือว่าจริงๆใครชอบเป็น rocket ก็ได้เพิ่มกลิ่นเนาะ
ได้ค่ะ แล้วก็เราจะใส่ olive oil ลงไปนะคะ
ค่ะ
พริกไทยค่ะ
เกลือพริกไทยเนาะ
เกลือใช่ค่ะ ก็จะผสมให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วการใส่ olive oil เกลือพริกไทยเนี่ยเราทำเป็นสลัดกินเปล่าๆก็ได้เลยใช่ไหมคะเชฟ
ได้เลยค่ะ แล้วเราก็สามารถใส่พวกเอา apple cider ลงไปมันก็จะมีรสชาติขึ้น
อืม
แล้วก็จะเอา เขาลงที่ขนมปังค่ะ
วาง top ไปอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ มะเขือเทศเราก็วางกระจายก็ได้ ก็จะได้
เป็นการตกแต่งจานด้วย
ใช่ค่ะ
ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนชอบผักเนาะเห็นเมนูนี้เห็นผักเยอะๆเนาะน่ากินมากแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวแซลมอนค่ะ smoked salmon มานะคะ
ค่ะ
ของออมก็ smoked salmon ที่ได้มาเป็นแผ่นใช่ไหมคะ ถ้าแบบว่าเราวางไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะบังทุกอย่างหมด
อ
ออมก็จะมาม้วนให้มันเป็นเหมือนดอกไม้
ืม อ๋อเราก็เลยจะใช้วิธีนี้เพื่อที่จะได้ให้เห็นทุกอย่างครบเห็นสีเห็นอะไรด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่เอา smoked salmon มาเพราะสีเขาจัดมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องวางทั้งหมดบนขนมปังก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาก็จะหล่นลงมา
ค่ะ
ต่อไปนะคะ แล้วก็จะวางไข่เป็น poached egg นะคะ
ถามเชฟสักนิดหนึ่งวิธีการทำ poached egg ทำยังไงคะ
ถ้าเทคนิคของออมที่ทำให้สวยเลยนะคะ ก็จะใช้หม้อทรงสูง และใส่น้ำเยอะๆ
ค่ะ อะฮะ
ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเพื่อต้องการให้ไข่มันเซ็ตตัวเป็นลูกค่ะ
โอเค
แล้วก็ใช้อุณหภูมิน้ำเนี่ย เราใช้แค่น้ำให้มันพอเป็น bubble
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าเดือดจนเกินไป
ไม่เดือดจัดโอเค
เราก็ต้องใช้ไข่สดและห้ามใช้ไข่จากตู้เย็นนะคะ แต่ไข่เนี่ยออมจะตอกใส่ถ้วยเล็กๆ
ค่ะ
คือจะออมจะเอาชามเนี่ยแทบจะติดน้ำลงไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไข่ที่ค่อนข้างห่างกับน้ำเนี่ย
โอเค
มันจะไม่สวยแล้วก็มันจะกระเด็น
ค่ะ โอเค อาเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่า
ค่ะ
poached egg ของเชฟคือแบบกลมแบบสวยมากเลยนะคะ
ก็จะมีสีขาวมาช่วยตัด
อืม
อีกทีนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็โรยด้วยอัลมอนด์นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็น feta cheese ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บดลงไป ตัวนี้เป็น balsamic glaze นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พริกไทยค่ะ
ค่ะ
จบด้วยตัวนี้เลยค่ะ เลมอนค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับจานนี้ของเรา Avocado on toast สวยมากค่ะเชฟ อันนี้คือแบบถ้าลงรูปไปแน่นอนว่ายอดไลค์ต้องเยอะมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวด้วย ตัวนี้คือประโยชน์เยอะมากนะคะ มีอะโวคาโดมีผักมีแซลมอน มีไข่ทุกอย่างคือแบบ สายสุขภาพร้องว้าวจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณเชฟออมมากนะคะ จากร้านย้อยหย่อย Recipe ค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
มาบอกเมนูดีๆแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่บัญชากันต่อเลยค่ะ